อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโค
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พวกเรานะคะ ลูกหลานของพ่อบุญรอดนะ คุณแม่หนประดุจชนนะคะ ก็ร่วมตัวกันนะคะ เราไปทำบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็บรรพบุรุษของเรานะคะ ที่วัดสุวรรณรัตน์โพธิยารามนะคะ ของอำเภอลำดวนค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ วัดสุวรรณรัตน์โพธิยารามนะคะ ณ ปัจจุบันมีหลวงพ่อแก่นหรือหลวงตาแก่นนะคะ เป็นเจ้าอาวาสนะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังดังอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งนะคะ เพราะว่าครูสลาได้แต่งเพลงให้หลวงพ่อแก่นด้วยค่ะ นี่พวกเรากำลังจะไปใน พิธีที่จะทำพิธีทำบุญให้กับคุณตา
ไปที่อะไรนะสุสานป่ะ
สุสานเจดีย์เจดีย์
เจดีย์เจดีย์ตายาย
เจดีย์ตายาย
ไม่หนาวไหมลูกนะหนูไม่หนาวหรอก เราคิดถึงไอ้ต้นของเฟื่อล่ะต้นมหา
พวกเราจะไปเจดีย์ เจดีย์ที่เก็บกระดูกของคุณพ่อ พ่อบุญรอดประดุจชน แล้วก็
นู่น
แม่หุ่นค่ะ แม่หุ่นประดุจชนนุ่นอยู่ทางโน้น แล้วก็ลูกหลาน ลูกหลานของคุณตาคุณยาย นะคะ เรากำลังเดินไป ซึ่งเจดีย์จะอยู่ทางด้านเหนือ
เป็นเป็น
ทางด้านทิศเหนือของวัดนะคะ
เป็นโซนหมู่บ้านจัดสรร
นี่ก็เริ่มเห็น
หมู่บ้านจัดสรร
นี่ก็เริ่มเห็นเจดีย์แล้วนะคะ
คอนโดคอนโดมิเนียม
คอนโดมิเนียมเฟสคุณยายอยู่เฟสสาม
นี่ค่ะ เป็นวัดที่
ต่อแก่
ร่มรื่นนะคะสงบร่มรื่น
อ้าว
วัดสุวรรณรัตน์โพธิยาราม นี่เมื่อวานเรามางานชาปนกิจคุณป้ารบประดุจชนนี่ตรงนี้แหละเมื่อวาน
โอ้ยน่าจังเลย ล้อเล่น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  ร้องเพลง
ประตูวัดซุ้มวัดโบราณใช่ไหม
นี่
ต้นสะเดา
อายุกี่ร้อยปีก็ไม่รู้เนี่ย ตั้งแต่เราเกิดมาเราก็เห็นเลยเนาะ เนี่ยซุ้มวัดเนี่ย
วัดสุวรรณรัตน์อันนี้แค่ชื่อสุวรรณรัตน์เฉยๆนะ
ถ่ายสองคนนี้
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ในดอกไม้ที่แล้วแต่บอกแล้ว ไม่เคยพบไม่เคยเห็นเลย อ้าวชอบไปทำอะไรเลย
นี่ก็คือกุฏิพระนะคะ กุฏิพระ แต่ก่อนจะเป็นกุฏิหลังใหญ่ นี่ก็รื้อออก ซึ่งไม้ โอ้โห ไม้ตอนนู้นเยอะมากเนาะ กุฏิไม้จำได้ไหม กุฏิไม้ใหญ่ๆนะ สองชั้นอ่ะนี่คือคอนโด
ยั่ว
นี่คือคอนโดมิเนียม
หมู่บ้านจัดสรร
หมู่บ้านจัดสรร ในตาเราอยู่ตรงไหนอะตารอดอะ ตารอดยายหุ่นอยู่
เพราะว่า
ตอนนี้เรากำลังเดินตาม บ้านของคุณ ตาบุญรอดประดุจชนและคุณยายหุ่นประดุจชนอยู่ตรงไหนคะคุณตาอยู่ไหนตา
ตาอยู่นี่
ตาอยู่ไหนโอ้ยนนเห็นแล้ว
ตาอยู่แถวที่สอง
มาอยู่นี่เอง ครองรักครองเรือนอยู่ตรงนี้ คุณตาสวัสดีสวัสดีค่ะคุณตาคุณยาย ชัด นี่ คุณพ่อบุญรอดประดุจชนคุณแม่หุ่นประดุจชน
เอ้ยไม่เป็นไรเรา
โมตาโมยายเด้อโมนะ
เอาเอออ่ะเรียกเลยเรียกเรียก มาเด้อตายายเด้อนี่
คนเจ้าบ้านมาเธอบอลเธอโอยโอยหอยนะ
ครบ ឆ្នាំ มาឆ្នាំមក ដាមកធ្វើបន
โอยคนเจ้าโน
มารับบอลได้กตอลตายายอ่ะโยติตายายโยเอสโยโอ
นี่ต้องฮบต้องโอยต้องตึต้องสราต้องโอยอนาชอบโอยกระเบนจุนเนียเพิ่มจุนเนียฮบจุนเนียเด้อ
ทัด อืม เธอตั้งลูกเธอตั้งแม่ตั้งตาตั้งยาย เอาตาโอ้คือสมเดียชาติเออตาติตาจันเออเออ
ตาเสร็จซับเด้อตลอด
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
รักษาสิหามายังพันเต
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาเทมะสเมงกายเยเกสาโลมานะคาทันตาตะโจมั สนาหาโรอาทิอาทิเมทังวากังหัตยังยกนังกิโลมะกังปิหกังปาภาสังอันตังอันตะกุนังอุตริยังกะริสังเปตังเสมังปุโคโลหิตังเสโทเมโทอาสุวสาเขโลสิงคานิกาลสิกาโมตังมาทะเกมาทะลงทันติ วิทาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาปัสโสปัสสปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหา นบานังอิสากาจังอนุโมทะเรจิรังทีวันตุโนยาติเยสังเหตุลภามเสอัมมหาคันธกตาโพธิยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตเทนังเปตานังอุปกาปติอาคาสิเมอาคาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทาคินังทาชาโพเพราอาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยาตกาปิยามมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจพรหม
ระวังเด้อจะโดนฉีดยากันเด้อปุ้ย ไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไปไปหาไม้หาไม้ลูก เข้า
เอสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติเอเชตังปฏิตังสุมหังคิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโสยะธา วิภาจันตุสัพพะโรโค ปินาสตุมาเตภวัตวันโนจัตตารโอธรรมวะ ติอายุวันโนสุขัง ภะลัง เน ภวะโตสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเท
หังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ